สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตนะประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับผมเรื่องการอัปเดตใหญ่เยอะมากนะครับสำหรับการอัปเดตรอบนี้นะมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม อัปเดตแรกนะครับจะเป็นตัวของ raid นะครับ อัญเชิญซองชิกิกามิใหม่นะ ได้แก่ นี่เลยนะฮะ โชคุเรของเรานะครับฟุโซมะนะแล้วก็มิชิเงะนะครับผมซึ่งตัว raid เนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับผม รายละเอียด raid นะครับก็จะเป็นตัวของ อ่ามิชิเงะแล้วก็โชคุเรนะ ซึ่งตัว raid เนี่ย แน่นอนนะฮะมา สองจุดห้า นะครับ สาม ครั้งนะ แล้วก็แถมมานะครับก็คือหากอัญเชิญครบ หนึ่งร้อย ครั้งจะได้ตัวของ เอส พี สุ่มนะ ซึ่งไอตัวสุ่มเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะได้ uncollected นะ สมมุติว่าเพื่อนๆสุ่มไปแล้วนะครับ เก้าสิบเก้า ใบ ยังไม่มี เอส เอส อาร์ หรือ เอส พี ออกเลยนะครับผม แล้วใบที่ หนึ่งร้อย เนี่ยได้ เอส พี เนี่ยแต่ว่า เพื่อนๆยังขาด เอส พี เมงเลเกะอยู่นะ ตัว uncollected อะ ของ เอส พี เมงของ เอส พี uncollected ของเลนเนี้ยนะครับผมไม่ได้การันตีว่าเพื่อนจะได้ เอส พี เมงเลกิที่ใบที่ หนึ่งร้อย นะ ซึ่ง มันจะคิดแยกกันนะครับผม ซึ่ง เอส พี เนี่ยก็จะสุ่มเป็นตัวอื่นนะจงโอเทงู ฮันเนียอะไรพวกนี้ก็สุ่มไปนะครับผม ไม่ได้หมายความว่าจะได้เมงเลกิแน่ๆนะครับผม ตัว uncollected เนี่ย จะนับแค่เฉพาะตอนอัญเชิญปกติเท่านั้นนะ อ่า หมายถึงว่าใช้ใช้แบบพวกยันอัญเชิญนะครับผม ก็ ใครที่ จะอัญเชิญเนี่ยก็ มาทดสอบดวงกันดูได้นะครับผม ซึ่ง เชนอัพสามครั้งนะ รายละเอียดของ raid อัญเชิญก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม สำหรับคนที่มี เอส เอส อาร์ ครบก่อนทำการปิด Maintenance Server นะ ก็การันตีนะครับที่ หกร้อย ใบนะครับ ใบที่ หกร้อย ก็คือจะได้ตัวของมิชิเงหรือโชคุเรแน่นอนนะครับผม แต่ แล้วก็ที่ ขั้นบันไดนะ นี่นะครับ มี raid ขั้นบันไดนะ ก็ ถ้าเกิด เอส เอส อาร์ ครบก็จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ที่ ห้าร้อย ใบนะครับผม แต่ไม่ได้หมายความว่า ห้าร้อย ใบจะได้ เอส เอส อาร์ ทันทีนะ ต้อง หกร้อย ใบนะครับผมจะได้ตัวของ Summon Benefit Lucky ทันทีนะครับผม ส่วนคนที่มี rate ยังไม่ครบนะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม และสูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หกร้อย ใบนะครับผม โอเคแล้วระหว่างการอัญเชิญรอบนี้เนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ตัว food ด้วยนะ นะครับ Special Benefit นะครับผมเขาเรียกว่า Food Amulet นะตัวตัว Food Amulet เนี่ยมันจะ เพิ่มขึ้นตามตัวของ Designated ชิกิกามิ Chance Up เลยนะ ก็สมมติว่ามี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หกร้อย ห้าร้อย ใบก็คือจะได้ตัวของ Food Amulet แน่ๆนะครับผม ตัว Food Amulet นะ จะสามารถให้เราเลือกได้ว่าเราจะ เอาตัวของ เอส อาร์ หรือ เอส พี ชิกิกามินะครับผม หรือจะเลือกเป็น Government Pack นะครับผม สาม สกิลดารุมะ และ สิบ Mystery Amulet นะ ก็คือยันฟ้า สิบ ใบนะครับผม ซึ่งใน raid รอบนี้เนี่ยก็จะมีกติกาเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นะเนี่ยอย่างอันนี้นะ ตัวของ Summon นะครับ ถ้ายังไม่มีตัวของ S Uncollected ตัว เอส พี และ เอส อาร์ Benefit เนี่ย จะนับ เมื่อทำการอัญเชิญเท่านั้นนะ เมื่อ เอส พี และ เอส อาร์ Summon นะครับ ตัวแรกที่เป็น เอส อาร์ หรือ S ตัวแรกนะครับ ที่ทำการอัญเชิญสำเร็จนะ ที่เป็น เอส อาร์ หรือ เอส พี จะเป็นตัว Uncollected นะ เขาบอกว่า ถ้าเราไม่ได้ haven't collect the เอส อาร์ ก็คือถ้าเรายังไม่ได้โชคุเรและมิชิเงะเนี่ย ตัวของ Change Up ตรงเนี้ยมันจะโผล่ขึ้นนะ ตัวเนี้ยนะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆมี เอส อาร์ ครบและ เอส พี ก็ครบแล้วนะ ตัวนี้ก็ยังจะยังไม่เปิดนะ ก็คือเราอัญเชิญหนึ่งครั้ง เราก็จะได้มิชิเงะหรือโชคุเรนะครับผม แล้วหลังจากที่เราอัญเชิญครั้งแรกเนี่ย ตัวของครั้งที่สองครั้งต่อไปนะครับผม หลังจากอัญเชิญเนี่ย ตัวของโชคุเรและมิชิเงะ rate up นะครับ ที่เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมานะครับผม ซึ่งตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มันก็สำหรับคนที่ เอส อาร์ ครบแล้วก็ เอส พี ครบเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วนะ ตัวของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่แล้วแน่ๆนะครับผม ต่อไปนะครับผม ถ้า เราได้ตัวของโชคุเรและมิชิเงะแล้วนะครับผมตัว rate up เนี่ยก็จะหายไปนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ตัวของอ่า โชคุเรถ้าเกิดเพื่อนๆนะ if you have collect both the เอส อาร์ โชคุเรและ เอส อาร์ มิชิเงะนะ and you designated chase up เนี่ย bonus have not yet been used you can still change the target of the change up bonus freely นะ ก็คือถ้าเราได้ เอส อาร์ ของโชคุเรและมิชิเงะแล้วเนี่ย แต่ว่าตัว change up เรายังอยู่นะ ยังไม่ใช้เนี่ย ก็คือเราจะยังคง ได้ตัวของ อ่าตัว Change Up อยู่ดีนะ ซึ่งอันนี้หมายถึงอะไร หมายความว่าสมมุติว่าเพื่อนๆได้ตัวของโชคุเรนะครับจาก Uncollected หนึ่ง ครั้ง และครั้งที่สอง เพื่อนๆไปเปิดร้านค้ากิจกรรม หรือ หรือนะฮะ หรือเพื่อนๆกดที่ตัวนี้ เอส เอส อาร์ Uncollected เหมือนกันนะ ที่เป็น อาร์ ห้าร้อย วันเนี่ย ตัวของ raid เพื่อนๆก็จะยังอยู่นะครับผม เหมือนเดิม ก็ยังยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม มันจะยังไม่หายไปนะ จนกว่าจะอัญเชิญครั้งที่สอง หลังจาก Uncollected แล้วนะครับผม แล้วได้เป็นโชคุเรหรือมิชิเง ตัว raid นี้ถึงจะหายไปนะ ฮะ ก็ raid เรียกว่า raid รอบนี้เนี่ยเป็นอ่าตัวของเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะ ด้วยความเป็นสองตัว เอส เอส อาร์ ใหม่ด้วยนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผม ตัวของ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็คือที่ให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเนี่ยจะไม่รวมเรียวเมงนะ แล้วก็ Uncollected เนี่ยจะไม่มีตัวของ Medicine Seller ก็คือโฮโซกินะครับ อินุยาชา เซโชมารุ และคิเคียวนะ และ raid รอบนี้นะ ทุก raid นะครับผมที่ผ่านมาเหมือนกันนะ ก็คือ ตั้งแต่เลเวล Onmyoji ตั้งแต่เลเวลสิบห้าขึ้นไปนะครับผม โอเค ที่นี่ตัว Food Amulet ผมยังไม่เห็นเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็สามารถก็สำหรับใครที่แบบเออมีแล้วก็เอามาโชว์กันได้นะว่ามีตัวให้เลือกตัวไหนบ้างนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า มัน มีตัวไหนให้เราเลือกบ้างนะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมจะเป็นตัว ของอย่างที่สองนะ เป็นอัปเดตที่สองนะฮะ เป็นตัวของ เฮอัน Food Fest นะครับผมนี่เซเมเซเม เธอไปกินข้าวที่ไหนเหรอ เอ่อ เซเม going home for lunch เขาจะไปที่บ้านนะไปกินอาหารกลางวันพี่ชายอ๋อ ไม่รู้เหรอว่าเขามีงานเฮอันเคียว Food Fest อ่ะ มันเริ่มขึ้นแล้วนะ เธอยังจะกินข้าวที่บ้านอีกเหรอ เขายังจะกินข้าวที่บ้านอีกเหรอ ปะเดี๋ยวฉันพาไปเลี้ยงที่ร้านอาหารเองอ๋อ เธอถูกหวยได้ไงเนี่ยฮะ เหลืออะไร เปล่า ฉันแค่ <laughs> จับตัว คนที่อ้างตัวเป็นเทพแห่งอาหารได้น่ะ แล้วก็คนที่อ้างตัวน่ะนิด ต้องการให้ฉันปล่อยเธอแล้วก็เป็นผู้นำ ก็คือเปิดร้านอาหารอยู่ที่ Food Fest นะ so they can win in the group competition นะ ก็คือชนะ ตัวของกลุ่มทำอาหารนะ ก็คือเขาให้ voucher ให้อาหารฟรีมานะครับผม ก็ฮิโรมาสะเราจะไปกินอาหารฟรีนั่นเองนะ ปะ Good day Mister Hiramasa โอ้ โอ้แต่ว่ามัน ได้มาแค่สี่ที่เองนะฮิโรมาสะได้ voucher มาแค่สี่ที่นะ โคฮาคุ นั่งบนตักฉันได้เหมือนกันได้ตักเป็นตักฉันได้นะ เซเมคิโกงโคฮาคุต้องนั่งบนตักฉันสิคังกุระบอกโอเคเถียงกันหา ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่าฉันจะนั่งบนตักใคร ขอแค่ฉันมีที่นั่งก็พอแล้วแหละ โอเคปะ ปะไปกันหมดเลยแหละ ปะไปกัน ไอ้วันเนี่ย let's go ปะทุกคนอยู่ที่นี่แล้วปะแล้วก็ไปกัน เราไม่ต้องการให้เราคิวนานนะครับ โคฮากุ ตึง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  ตึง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  Welcome, welcome guests of the food fest. Check out my new caf cafeteria. Taste every flavor in Hankyeo and from out of the world ก็คือมี รสชาติที่ ให้ลิ้มรสสำหรับรอบๆแค่อันเคียวแล้วก็ทั่วโลกเลยนะจ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฉันจำได้แล้ว ทำไมฉันเปิดร้านอาหารที่นี่ล่ะ เพราะว่า เธอไม่ได้จ่ายค่าอาหาร ของโกบายไงแล้วโกบายก็ขอให้โอมิจิจับเธอไงล่ะ That's deal he will let us go when the group competition at the food fest is over. For now I will just do my job ปะ ก็คือฉันจะทำหน้าที่ของฉันก็คือเจ้าของร้านอาหารเอง แล้วก็ my best keep you feel well fed so you can stay in your goddess of food for ก็คือกลับไปร่างเทพแห่งอาหารได้แล้วไป เธอเป็นอิสระอะไรในรอบในที่นี้อืม The another line right เนี้ยซึบาสะซึบาสะคือไอ้นั่น คือมิชิเงะใช่ไหมเอ้ยโชคุเร เธอไม่สนใจด้วยซ้ำนะว่าฉันถูกจับหรือเปล่าอ่ะ พอแล้วไปช่วยฉันหาวัตถุดิบได้แล้ว เราต้องหาซื้อวัตถุดิบเยอะนะ เอออันนี้ก็เขาจะแนะนำนะอันนี้เขาก็ให้เราไปที่ market นะครับผม ก็ อันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้เขาให้เลือกโซแล้วก็ challenge นะอันนี้เรา challenge ไปก่อนนะครับผมผมไม่ได้เตรียม rune มาด้วยนะเนี่ย อ๋อ โอ้โหแรงจัง เอ Go is water อ่าแล้วก็เป็น restaurant อันนี้ก็เป็นทำอาหารนะ cook อ่าเรา cook เสร็จแล้ว เราได้ตัวของเรียวเมงราเมงมาแล้วก็ตัวของข้าวปั้นนะ เดี๋ยวตัวอันนี้ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของคาเฟ่นะครับผมเป็นร้านอาหารนะ อ่า อันนี้ก็คือส่งร้านอาหารนะ โอเค ฉันรู้แล้ว โอเค so make myself อ่ะ เดี๋ยว คนจะมาแล้ว อ่ะ อ่า ลูกค้าจะมาแล้ว นี่ก็ตั้งร้าน อ่า ตั้งร้านเสร็จแล้ว เราได้ร้านของโชคุเร่มาแล้วนะ คาเฟ่ the flagship restaurant three two one ถ่ายรูป อ่า อันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบแต่ละอันแต่ละอันนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งในคลิปแยกนะครับผม อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น Eat my food ไป <laughs> อ๋อ ทุกๆเที่ยงคืนนะครับ ก็จะ Coin earn will be calculated don't worry about counting the money นะ ก็ไอตัว estimate เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายต่ออีกทีนึงนะครับผม เราไปดูอัปเดตกันต่อนะ ตัว Market เมื่อกี้นะครับผมก็คือตัวของ ตัวนี้จะให้เราเลือกโซนะ เลือกโซของก็เลือกเคียวโคสึนะ อันนี้เบี้ยวนี่นะฮะ โชบาซันอย่างนี้นะ แล้วก็ submit นะครับผม แล้วก็จะมี challenge challenge สามารถเลือกได้นะ ว่าจะเอา challenge เป็นเบนโตะนะครับผม เบนโตะ box หรือจะเอา challenge เป็นซูชินะ ซึ่งซูชินะก็จะได้ตัวของเศษไอ้นี้ด้วยนะ ตัวของ score chart นะครับผม แต่ตัวของเบนโตะเนี่ยจะได้ตัว food coin นะ แล้วก็ตัวของ Favor Pouch นะครับผม ซึ่งตัว Favor Pouch เนี่ยก็จะไปทำอีกอันหนึ่งนะ ตัวของ Favor Pouch เนี่ยจะอยู่ในทาง Restaurant นะครับไว้ใช้นะ ก็คือจะเป็นออเดอร์นะครับผม ตัวออเดอร์เนี่ยเราจะมีตั้งแต่เนี่ย ตอนแรกเราจะมีที่เรียวเมงราเมงนะ ซึ่งตัวเรียวเมงราเมงก็จะมีให้เราเลือกนะ ใช้ Favor Pouch นั่นแหละครับในการทำนะเนี่ย อันนี้ก็ใช้ หนึ่ง อันนะ และอันต่อไปที่จะปลดล็อกก็คือต้องใช้ช็อกโกแลตสองนะครับผมขึ้นไป หก อย่างเงี้ยนะครับผม ก็แล้วแต่เป็นร้านๆไปนะ ต่อไปจะเป็น Street Decoration ก็คือนี่ฮะ Go Decoration from Italy Honor on the Food Merchant First นะ ก็คือ
いらっしゃいいらっしゃい。今日の
เราต้องมีตัวของไอ้ตัวเนี้ยปลดล็อกก่อนนะครับผมค่อยๆปลดล็อกกันไปนะ ต่อไปนะครับผมตัว Food Merchant นะ Food Merchant ก็อยู่นี่นะครับผมก็จะเป็นพวกขายข้าวปั้นนะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามีข้าวปั้นเหลือเราก็เอามา sell ได้นะ วันนั้นเนี่ยก็จะมีราคาที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย coin นะ ก็แบบเออใครอัพเต็มแล้วแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอามาขายได้นะครับผม
今日のお前はついているな。
ต่อไปนะครับผมจะเป็นตัว Shadow Binding นะนี่ Shadow Binding นะตอนนี้มาพอดีเลยนะครับ นี่ผมว่าเป็นเป็นคลิปตอนนี้ก็มันเริ่มตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มของวันที่สิบนะ ของเวลาไทยนะครับผม ก็พอดีตอนนี้พอดีเลยนะมา เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปแยกอีกทีนึงตัวของ Shadow Binding นะ เป็นแบบวิธีการดูอะไรพวกนี้นะ ตัว Shadow Binding นะครับผม จะ refresh ทุกๆสองชั่วโมงนะ ซึ่งหมายความว่าทุกๆสองชั่วโมงเนี่ยก็จะมีเวลาให้มาลงพนันกันนะครับผม ก็ อย่างเช่นเราอันนี้เขายังไม่มีเวลาบอกนะว่าช่วงเวลาไหนนะก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีเวลาบอกนะ เดี๋ยวต้องรอดูรายละเอียดอีกทีนึงนะหลังจากนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะรีตอนเที่ยงแหละ เที่ยงถึงห้าทุ่มหรือไม่ก็เที่ยงถึงเย็นนะ แบบช่วงเที่ยงคืนนะครับผมที่เป็นรีวันนะ ต้องดูหลังจากตอนเที่ยงที่เป็นรีวันอีกทีว่าจะรีวันไหนนะอ่าอย่างเช่นอันนี้ผมก็ดูแล้ว Blue Team Red Team นะ ดูโซ่อย่างเงี้ย ซึ่งอ่าแน่นอนนะฮะเราอวยพี่เรนนะครับผม พี่เรน buff ใหม่นะ เพราะฉะนั้นพี่เรนเราต้องแบกนะครับผม และ main stream เขาไปพี่เรนนะครับผมเราก็ต้องเอาพี่เรนนะ ซึ่งรอบนี้เนี่ย ตัวของ Shadow Binding นะ ถ้าเราทายถูกก็จะมี สามหมื่น Food Coin ด้วยนะครับผม แล้วก็ Mystery Amulet หนึ่งอัน หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับผมใช้เงิน สามแสน coin นะ อันนี้ก็จะได้ Extra นะ แต่อันนี้จะได้ Extra Reward นะ ก็จะเป็น เจ็ดห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่น นะครับผม ถ้าเกิดเราทายถูกนะ ก็ลดหลั่นกันไปนะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับผม ห้าหมื่น ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน coin นะ แล้วก็ตัวของ หนึ่งแสน ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน coin Food Coin แล้วก็ สองแสน ได้ตัว สองหมื่นสี่พัน coin นะครับผม แล้วก็เจ็ดห้าสิบแปด อันนะครับผม ก็อันนี้ผมก็เลือกเป็นตัวนี้นะ สามแสน นะครับผม ลงหนักๆไปเลยนะ จะเอายันหน้าปลาเปิดนะครับผม โอเค กด quiz ไป สามร้อย เค ถ้าลงก่อนที่จะกดเนี่ยแนะนำให้เช็คให้ดีก่อนนะครับผมว่าลงเท่าไหร่นะครับฝั่งไหนนะเพราะว่าไม่สามารถแก้ไขทีหลังได้นะครับผมเหมือนเดิมนะแก้ไขทีหลังไม่ได้นะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวของ shop นะตัวของ shop อยู่นี่นะครับผม
剣にためらいは禁物だ。
ซึ่งรอบนี้เนี่ย จะเห็นว่า ตัวของ shop เนี่ยเปิดแล้วหมดเลยนะไม่ได้มีกำจำกัดแต้มไม่ได้มีอะไรนะแปลว่าสามารถแลก เอส เอส อาร์ ได้เลยนะครับวันแรกนะถ้าเกิดทำคะแนนถึงนะ ซึ่งถามว่าทำถึงไหมนะครับผมก็รอบนึงเนี่ยเราได้ ห้าพัน ห้าพัน แต้มนะครับผมวันหนึ่งได้เจ็ดสิบนะ วันหนึ่งเจ็ดสิบรอบนะครับผมถ้าเราเติมอันนี้ไปด้วยนะในยี่สิบนะครับผมก็เจ็ดสิบ วันหนึ่งจะได้ สามแสนห้าหมื่น นะครับผมก็ยังไม่ถึงนะทีเนี้ยเราจะถึงได้ไงนะครับผมบางที่แล้วก็ มีลงพวกไอ้นี่บ้างนะวันแรกน่าจะได้แล้วนะครับถ้าเกิดเรามี estimate earn ตรงนี้แล้วก็พวก restaurant อะไรพวกนี้นะ ที่ได้แต้มนะครับผม Shadow Binding นะรอบแรกนะถ้าเกิดได้ ตัวของ สามหมื่น มาเนี่ยก็ได้แล้วนะครับผม โอเค อัปเดตต่อไปเลยนะครับผมซึ่งตัวของ Heian Food Fest เนี่ยจะแบ่งเป็นสองช่วงนะช่วงแรกนะครับผมตัวแรกที่ยังเป็นอยู่เนี่ยก็จะตั้งแต่วันนี้นะวันที่สิบนะครับผม จนถึงวันที่สิบหกนะแล้วก็เฟสที่สองนะครับจะเริ่มวันที่สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบสามนะครับผม ซึ่งต้องรอดูอีกรอบนึงนะว่าเฟสที่สองเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอีกรอบนึงนะครับสำหรับเฟสที่สองนะโอเคไปที่อัปเดตที่สามนะครับผมโอเคต่อไปก็เป็นอัปเดตที่สามนะครับผมตัวของอัปเดตที่สามก็คือ Memory Scroll นะครับผมตัวของ Memory Scroll ของตัวโชคุเร่และก็มิชิเงะนะ จะแบ่งเป็นสองอันนะครับ Flavor All Delicious Dream นะครับผม อ่ะแล้วก็เลือกของอ่าโชคุเร่นะ Memory Scroll นะครับผม ก็จะมีมิชิเงะและโชคุเร่นะ ซึ่งตอนนี้ก็เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ไปเท่าไหร่กันแล้วนะโอ้วันนี้สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มิชิเงะสิมิชิเงะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะโอ้คนเริ่มมิชิเงะมากกว่ากันเหรอ โอเคนะครับผมก็ผมจะบอก คือ event time อ่ะมันตั้งแต่วันที่สิบจนถึงสามสิบใช่ไหมแต่ทุกคนก็รู้ว่า rate รอบที่ผ่านมาทุกครั้งอ่ะมันไม่เคยที่จะถึงวันที่สามสิบอ่ะ คือแป๊บเดียวหมดนะครับผม <laughs> แป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวเต็มอ่ะแป๊บเดียวแบบไม่ได้เหลือเศษอะแบบจู่ๆตื่นขึ้นมาอ้าวเต็มแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่ได้แลกอะไรเลย นะครับผม โอเคไปที่อัปเดตที่สี่นะ อัปเดตที่สี่ก็จะเป็น Luxury Cuisine นะครับผม ตัวของ Luxury Cuisine เนี่ย ก็คือ มีตัวของกรอบอะไรพวกนี้ด้วยนะเนี่ยนะฮะ Luxury Cuisine นะครับผมถ้าเกิดพื้นแมมันจะมีตัวของ อ่าเวลาที่เราอัญเชิญนะจะมีพวกอาหารขึ้นมานะครับก็จะเป็น เทอร์ทูก้า summon เนี่ย จะได้ premium dish นะครับผมในการ summon ครั้งต่อไปนะก็จะอันนี้จะเป็นประเทศเอกก็คือโรบาทายากิอะไรพวกนี้นะ เนี่ย พวกนี้นะครับผมก็จะมี Luxury Cuisine นะซึ่งตัว Luxury Cuisine เนี่ยถ้าสะสมครบเนี่ย ก็จะได้กรอบนะเนี่ยห้าอันได้กรอบอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราเราสะสมครบยี่สิบเนี่ยก็จะ น่าจะมีรางวัลเพิ่มนะอันนี้ก็มีห้าอันก็จะได้ตัวของกรอบนะเป็นกรอบ God of Cuisine นะครับผมจาก Luxury Cuisine นะ ก็คือทุกๆที่อัญเชิญอะไรครับก็อย่างน้อยก็น่าจะ ห้าสิบครั้งนะห้าสิบครั้งนะครับถึงจะได้ตัว Luxury Cuisine นะ กรอบนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าจะออกทุกรอบหรือเปล่านะแต่เขาบอกทุกๆเก้าหรือสิบนะก็ ต้องดูว่า collect หมดหรือเปล่าแต่ว่าก็สามารถส่งของให้เพื่อนแล้วก็รับจากเพื่อนได้เหมือนกันนะ โอเคต่อไปอัปเดตที่ห้านะครับผมอัปเดตที่ห้าก็จะเป็นตัวแพ็คนะแน่นอนนะ เอส เอส อาร์ ใหม่มา แพ็คใหม่ก็ต้องมาด้วยนะครับผม นี่นะเป็นอ่า Silver Pack นะครับผมแล้วก็ตัวของ Gold Pack นะ ซึ่งจะมีกรอบนะครับผมแล้วก็ skill ดารุมะเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับรอบนี้นะเก้าสิบเก้าแล้วก็สามสิบหยกม่วงนะแล้วก็อัปเดตต่อไปก็จะเป็นเอบิสุนะครับผมเอบิสุมาอีกแล้ว นะทุกครั้ง ที่ raid มาทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายนะครับผมเติมเงินรับเซเม skin ไปเลยนะ กับ Boutique Talisman นะครับผม Purchase Rare นะ นี่นะฮะ คุณจะได้ยันทองธนูทองนะครับผม ถ้าคุณจ่ายตังค์มาพอนะยาโอบิคุนิทองนะครับผมคามูระโจมตีทองเซเมพัดทองมังกรทอง นะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะ เอาไปให้รู้ว่าใครรวยนะครับผม <laughs> ใครรวยนะครับให้รู้ว่าใครรวยนะ เป็นไรถูกนะครับผมโอเคต่อไปก็เป็นตัวของ Event Together นะครับ Feast Together Event นะตัวของ Feast Together Event เนี่ยเอ่อเรียกได้ว่า แล้วแต่คนจริงๆนะ เพราะว่าตัวของ Face Together เนี่ยเราจะ เน้นอ่าอัญเชิญ แบบ หาเลือกเพื่อนนะครับในกิลด์หรือว่าเพื่อนที่หายไปเนี่ยสามสิบวันขึ้นไปนะ ที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับเราก็ทำภารกิจร่วมกันอะไรพวกนี้นะ Daily Quest ทำ Talisman Pass ให้ครบหนึ่งร้อยนะก็จะได้ตัวสามสิบเจ็ดนะครับผมสกิลดารุมาชาแล้วก็ห้าสิบ เอ พี นะเรียกได้ว่าเป็นกิจที่แบบชวนเพื่อนกลับมานะ แล้วก็อันนี้มี Assistant นะที่เหยื่อมีนะที่จะช่วยเพื่อนนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบให้ช่วยเพื่อนอ่าใช้อะไรไปช่วยเพื่อนอย่างนี้ผมก็เลือกอันนี้หนึ่งนะครับผม อันนี้ไม่อะไรพวกเนี้ยแบบช่วยเหลือเพื่อนไปนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเลือกทีหลังก็ได้นะ ตัวของ Face Together เนี่ยก็ตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่สิบหกนะครับผม ก็เป็น guild mate นะครับผมก็คือสมาชิกกิลก็ได้หรือว่าเป็นตัวเพื่อนเก่าก็ได้นะที่ไม่ล็อกอินเกินสามสิบวันนะครับผมเพื่อนไปนะ ก็ต่อไปก็จะเป็น Return Summon Event นะครับผมก็จะเป็น กิจสำหรับ ตัวของ เพื่อนๆที่ไม่ได้เข้ามานานนะตัวของ Return Summon เนี่ยรู้สึกว่าจะเฉพาะ ตัวของ คนที่ไม่ได้ล็อกอินมานานนะครับสามสิบวันขึ้นไปแล้วก็จะมี กิจกรรมใหม่นะ เป็นยันพิเศษนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ล็อกอินนานนะ ต่อไปนะครับอัปเดตที่เก้านะจะเป็น Affinity Summon นะตัว Affinity Summon ก็อยู่ในร้านค้าเหมือนกันนะครับผมเป็นร้านค้าแพ็คนะนี่นะ Affinity Summon นะสามร้อยหกสิบ หยกม่วงนะก็ตีเป็นเก้าสิบสามอ่าถ้าเกิดเราตีเป็นตอนนี้เก้าสิบสามบาทถ้าได้สามสิบหยกม่วงใช่ไหมครับก็ ตีอ่าสามร้อยหกสิบนะ สามร้อยหกสิบก็เก้าสิบเก้า เก้าสิบสามบาทนะครับผมก็คูณสิบสองไปนะครับผม สิบสองคูณสามสิบนะก็จะเป็นสามร้อยหกสิบนะครับผม คูณสิบสองคูณเก้าสิบสามก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตีเป็นเลขกลมๆนะก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ก็ Affinity Amulet นะครับผมได้ใบหนึ่งนะตัว Affinity Amulet เนี่ย เราจะเห็นในหน้าอัญเชิญอยู่แล้วนะซึ่งจะมีให้เลือกถึง ตัวของ อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อ <laughs> ตัวของ S S P เมงเนกิเลยนะซึ่งดีนะก็เดทรอบนี้มาครบเลย เนี่ย อันนี้คือดี อาชูล่าอย่างเงี้ย เซตเนี่ยคือใช้ได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้หมดเลยอันนี้ก็ใช้ได้หมดเลยใช้ได้หมดทุกเดทเลยครับผมเรียกว่าดีมากนะแต่ว่าก็แพงมากเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมก็ใครที่อยากได้ก็ ลองซื้อกันได้นะครับผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราเลือกตัวในนี้ได้นะแต่แค่เราจะอัญเชิญเอากรุ๊ปในนี้นะก็ดูที่ว่าจะได้ใครนะครับผม ต่อไปอัปเดตที่ สิบ นะครับผมก็จะเป็น skin ใหม่ของตัว SSR คิโดมารุนะครับผมช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ย skin มารัวๆเลยนะจ๊ะ รอมากนะครับผม skin นี้นะ ช่างหล่อเหลือเกินนะครับผมโอ้โอ้อย่าเหยียบหัวอย่าเหยียบหัวเป็นเด็กด้วย ช่างน่ากลัวเหลือเกินไอ้ตัวนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหนึ่งอาทิตย์แรกนะก็อย่าลืมมาจับจ่ายกันนะครับผม อัปเดตสุดท้ายอัปเดตที่ สิบเอ็ด นะครับผมเป็นตัวของ Fortune Temple นะตัว Fortune Temple ก็ เจ็บไปเหมือนเดิมนะก็เก็บแต้มมาแล้วก็ซื้อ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 นะครับผม <laughs> ก็ today tomorrow อย่างนี้นะครับก็จะดูว่าอ้าวอันนี้พรุ่งนี้มีอะไรวันนี้มีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ใครที่แบบใช้ไอตัว Honor หมดแล้วนะอย่างช่องผมเนี่ย ก็ต้องไปลง พี วี พี อีกแล้วนะครับผม <laughs> หล่อเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบลง พี วี พี นะสำหรับผมนะไม่ค่อยลง พี วี พี นะครับผมก็ต้องลงอีกแล้วนะครั้งที่แล้วก็ต้องลง พี วี พี นะครับเพื่อเอาตัวของ อ่า skin แวมไพร์นะครับผม ของตัว คิวคสึฮิเมะนะ ก็ต้องลงอีกแล้วเพื่อหาแต้มมาแลกนะครับผมยันฟ้านะครับ โอเคก็อัปเดตคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมมี สิบเอ็ด อัปเดตนะสำหรับรอบนี้ก็เรียกว่าอัปเดตเยอะมากเลยทีเดียวส่วนคลิปตัวของอ่า งาน Heian Food Fest เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีหลังนะครับผมหลังจากคลิปนี้นะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
こちらこそ感謝しています。